สวัสดีค่ะ ที่ว่าการอำเภอหว้านใหญ่ค่ะ อันนี้เป็นที่ว่าการอำเภอที่ตั้งไว้ในสมัยรัชกาลที่ที่ห้านะคะ สวยมากเลย อยู่ในวัดนะคะ ดูไม้ มันอยู่ในวัดนะคะ เดี๋ยวอ่านประวัติให้ฟังนะคะ อาคารกุฏิหลังเก่าวัดศรีมหาโพธิ์ ตำบลหว้านใหญ่ อำเภอหว้านใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร ตามประวัติระบุว่าสร้างเมื่อปี พ.ศ. สองสี่หกเจ็ด สองสี่เจ็ดศูนย์ เป็นช่างยวนชื่อแก้วบุญศรี บ้างก็ระบุว่าหัสดีจากฝั่งประเทศลาว ซึ่งมาบวชที่วัดแห่งนี้ และสร้างเชื่อว่าน่าจะใช้เป็นที่ว่าการอำเภอกิ่งหว้านใหญ่ในขณะนั้น เนื่องจากบริเวณหน้าจั่วอาคารและหน้าประตูประดับรูปครุฑอย่างที่นิยมสร้างเป็นสถานที่ราชการทั่วไปในช่วงเวลานั้น จากนั้นเมื่อย้ายที่ว่าการกิ่งอำเภอหว้านใหญ่ไปตั้งแห่งใหม่ ทางวัดจึงใช้กุฏิสงฆ์และศูนย์การเรียนรู้ชุมชนต่อมาเป็นระยะ ลักษณะอาคารเป็นทรงตึกฝรั่งสองชั้น มีแผนผังเป็นรูปตัวที ด้านหน้าหันไปทางทิศตะวันออก ทำเป็นมุขยื่นออกมาชั้นล่างพื้นเตี้ย ส่วนหน้าส่วนหน้าเป็นโถงโล่งมีบันไดทางด้านหน้าและทั้งสองปีกซ้ายขวา ส่วนหลังกั้นเป็นห้องระหว่างช่วงเสาทำเป็นวงโง ชั้นสองมีรูปแบบเช่นเดียวกับชั้นล่าง ซึ่งส่วนหน้าเป็นโถงโล่งส่วนใหญ่กั้นเป็นระบุช่วงเสากั้นด้วยราวระเบียง ส่วนหัวเสาทำเป็นวงโค้ง หลังคาส่วนใหญ่หน้าจั่วมุงกระเบื้องดินเผา ส่วนหลังทรงปั้นหยามุงกระเบื้องดินเผา กรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนและกำหนดขอบเขตที่ดินสถานโบราณกิจจานุเบกษา เป็นพื้นที่หนึ่งไร่หนึ่งงาน บ้านสวยมากเลยดูสิกระเบื้องดินเผาจริงๆแต่ตอนนี้เป็นบ้านของหลวงพี่แล้วค่ะ ที่ตามมานี่คือตามครุฑมานะคะ ที่ว่าการอำเภอหว้านใหญ่ เป็นครุฑไม้ค่ะ ตัวบนเห็นครุฑบนไหมคะ ที่ว่าการโบราณค่ะ สมัยรัชกาลที่ห้า